ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้ก็มาปรารภเรื่องปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าต่อไป ท่านบันทึกของท่านไว้ว่าเช้าที่ 4 สิงหาคม 2506 วันนี้แจ่มใสมาก เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา เข้าพระกรรมฐานเป็นลำดับจนถึงที่สุด แล้วก็ยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ เข้าอภิญญาภระสมาบัติ พบท่านโมคคัลลา อย่าลืมนะ อภิญญาภระสมาบัติ อภิญญาพบใครก็ได้ พบท่านพระโมคคัลลา แล้วก็ท่านมหากัจจายนะ ท่านอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาทั้งสอง แล้วก็พบหลวงพ่อปาน ต่อมาก็พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงให้โอวาทว่า จิตของเธอเหลือ ส่วนเพียงอวิชชาเท่านั้น นอกนั้นผ่องใสบริสุทธิ์แล้ว ระหว่างนี้เป็นโคตรภูของอรหัตมรรค เข้าใจไหม คำว่าโคตรภูของอรหัตมรรคก็หมายความว่าท่านผู้ใดที่ได้พระอนาคามีแล้ว กำลังปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงอรหัตผลหรืออรหัตมรรค ในช่วงนั้นเรียกว่าโคตรภูของอรหัตมรรค หรือว่าในช่วงนั้นเป็นการก้าวเข้าสู่โคตรภูของอรหัตมรรค นี่คำว่าโคตรภูของอรหัตมรรคจริงๆเนี่ยมันต้องเหลือตัววิชาตัวเดียวและอวิชชาตัวนี้ก็ แนบนิ่งสนิท เกือบจะไม่มีแรงกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ความพระอรหัตมรรค เหมือนที่กับคนหนึ่งยืนอยู่คล่อมรางเล็กๆขานี้ยังอยู่ฝั่งนี้ขาโน้นเหยียบฝั่งโน้นยังไม่ทันยกขา เป็นอันว่าเป็นโคตรภูของอรหัตมรรค ยกเมื่อไรเป็นอรหัตมรรคเมื่อนั้น ท่านบอกว่าให้พิจารณาว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรเป็นของจริงเป็นของสมมติทั้งหมด นี่ความจริงแล้วก็ควรจะประมวลความจำให้ดีนะ ว่าแต่ละขั้นท่านสอนระดับไหน ท่านบอกว่าให้พิจารณาว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรจริงเป็นของสมมติทั้งหมด ไม่มีอะไรแน่นอนย่อมสลายตัวไปหมด ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งต้องพลัดพรากจากกันหมด ฟังแล้วก็คิดดูนะครับ ว่าร่างกายของเราเป็นในกอในขอไอ้ชื่อในกอในขอมันก็สมมติ ร่างกายเราเป็นชายเป็นหญิงเราก็สมมติขึ้นมา ร่างกายมันทรงขึ้นมาเราก็สมมติแล้วมันก็พังหมดมันไม่มีอะไรจะเหลือสลายตัวหมด และทุกสิ่งร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็ดีมันไม่ใช่ที่พึ่งของเรา ในที่สุดเราคือจิตก็ต้องพลัดพรากจากมันไป นี่ผมก็ยายมานิด เป็นพระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรนะฟังกันไว้ให้ดีแล้วก็จำ หากว่าท่านทำได้นะ <coughs> ทำได้ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นมาก็ตามผมว่า พระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงสละทุนทรัพย์เพื่อเป็นธรรมทานก็ดี และญาติโยมอีกหลายท่านที่สละทุนทรัพย์มาเพื่อเป็นธรรมทานก็ดีท่านจะดีใจมาก ไอ้เงินที่ผมบอกว่าขาดไป100,000ละผมเป็นคนไม่มีสตางค์ แต่เงินส่วนนี้เป็นเงินของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถเป็นส่วนใหญ่ แล้วเป็นเงินของบรรดาญาติโยมทั้งหลายบริจาคกันมามากบ้างน้อยบ้างบริจาคกันเสมอ ผมจึงมีทุนขาด ไม่งั้นทุนที่จะขาดผมไม่มีเพราะเลิกไปนานแล้ว ไม่รู้จะเอาตังค์ไหนไปซื้อข้าวเศษ ข้าวเศษที่ซื้อมาก็ดีบ้างชั่วบ้างมันก็เป็นของธรรมดาดีไม่ดีก็เสียไปเสียแล้ว ไอ้ส่วนที่ตีไปอัตราราคาออกไปมันก็น่าจะเป็นกำไรแต่ถ้าคิดแรงงานแล้วมันก็ไม่มีกำไร และแถมค่าเศษเสียอีกค่าเศษที่ต้องมานอนรอรับรอทับอยู่เป็นแม่บท อันนี้ราคาอันหนึ่งก็อย่างเลวที่สุดก็80 บาทเศษ100 บาท เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ไม่ไหว แม้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้นอนอยู่ข้างในเนี่ยเกินกว่า 200,000 บาท ที่ว่าขาดเนี่ยขาดสิ่งที่เป็นค่าเศษออกไปนะแสนเศษ แต่ของใช้ทั้งหมดอีกแสนกว่า นี่ไม่ใช่ทุนผมทุนพระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถ แล้วก็ทุนของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทท่านหวังเป็นธรรมทาน ต้องการให้พวกเรามีความดีได้ดีกันก็พยายามทำทุกอย่างนะ คำสอนอะไรที่เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีสอนท่านผู้เฒ่า คำสอนอะไรที่พระโมคคัลลานะพระมหากัจจายนะและพระอื่นที่เป็นอรหันต์ถ้ามาสอนท่านผู้เฒ่าจำเอาไว้มันเป็นของหายาก ผมนี่แม่นี่ถ้าผมได้ตำราท่านผู้เฒ่ามาความจริงผมเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพิ่งมาค้นได้เมื่อเดือนอะไรเนาะแต่จะเป็นกันยาหรืออะไรนั่นนี่นะ ตอนนี้เองเท่านั้นบังเอิญไปเจอเข้า ถ้าผมได้มาตั้งแต่หนุ่มๆนะบางทีผมอาจจะเป็นอะไรสักนิดหนึ่งก็ได้ อย่างเลวที่สุดอาจจะเป็นพระทรงฌานหรือว่าไปห้อยท้ายๆของพระ โสดาปัตติมรรคอะไรเนี่ยอาจจะเป็นได้เหมือนกัน แต่ที่น่าเสียดายผมมันได้มันแก่มากนักแล้วแล้วแก่มากก็ไม่ยอม จะฟันมันไปจนกว่าชีวิตจะทรงตัวจะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น มาฟังของท่านต่อไป แล้วท่านโมคคัลลานะอธิบายว่า ให้วิจัยถึงเหตุนี่ฟังของท่านให้ดีนะ พระพุทธเจ้ากล่าวมาอย่างนั้น ท่านสอนเพิ่มเติมท่านเป็นอาจารย์ ให้วิจัยถึงเหตุเมื่อเห็นของที่เป็นรูป ให้วิจัยว่ารูปนั้นมาจากอะไร ใช่ไหม ไอ้รูปตัวนี้มันมาจากอะไรรูปที่มีชีวิตมันมาจากธาตุสี่ ธาตุสี่มันทำไมมันถึงจะเกิด ผมไม่รู้ ถ้าไม่อธิบาย เรามานั่งนึกว่าไอ้ธาตุสี่นี่มันทรงตัวไหม มันทรงตัวมันเป็นนิจจังแล้วเป็นอนิจจังเป็นทุกขังหรือเปล่าถ้าไปยุ่งกับมันไอ้ร่างกายที่มันเป็นธาตุสี่สำหรับเรา แล้วมันก็เป็นอนัตตาธาตุสี่มันสะอาดและสกปรก นี่ผมก็ย้ายนะ ท่านบอกเอ้าแล้วก็ไอ้คนมาจากอะไร แล้วก็มันเป็นคนอยู่ตลอดไปไหม ธาตุสี่มันทรงตัวตลอดไหม เจ้าคนนี่มันมาจากอะไรเจ้าคนมันมาจากคน แล้วคนที่จะเกิดเป็นคนได้ก็มาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมมันมาจากความชั่วคนเนี่ย การที่จะเกิดเป็นคนได้เพราะอาศัยเราคบความชั่วคือกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม จึงมาเกิดเป็นคน แล้วก็อย่าไปสนใจกับความเป็นคนต่อไปเพื่ออะไรทำลายความชั่วมันเสียสิ ท่านบอกว่าบ้านเรือนโรงมาจากอะไร บ้านเรือนโรงมาจากวัตถุธาตุเป็นชิ้นเป็นอัน เอามาประกอบกันเข้าเป็นบ้านเรือนโรงคนก็เหมือนกันมาจากการ32ไอ้ธาตุสี่นี่ก็เหมือนกันมันก็มาจากสิ่งที่ส่วนผสมกัน ถ้าว่ายังไงต่อไปแล้วให้พิจารณาหาสภาพความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันแตกสลายหมด ฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็ตามฟังให้มากคิดให้มากเปิดฟังให้มากนะครับอันนี้แจก ผมบอกแล้วตั้งแต่คัดเศษที่11จนทั้งจบแจกคนภายในไม่แจกภายนอกแจกภายนอกผมพังแน่ คนภายในที่อยู่ในปัจจุบันที่รับฟังอยู่เนี่ยแจก แล้วต้องเอาไปปฏิบัติเอาไปหมกตกนรก ทำลายของสงฆ์ เอาของสงฆ์ไปเพื่อทำลาย ตกนรก ผมไม่อนุญาตให้ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้ หลอกลวงสงฆ์ ถ้าไปฟังเอาไปปฏิบัติพร้อมแจก แต่ไม่ใช่มาจากไหนจากไหนก็แจกแต่แจกกันรุ่นเดียวเท่านี้นะผมไม่มีทุน ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหรือพระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถท่านทรงประทานมาอีก บอกว่าแจกแก่คนภายในได้ผมจะแจกต่อ แต่มิฉะนั้นแล้วผมขอแจกจำกัดเฉพาะรุ่นที่ปฏิบัติอยู่ปัจจุบันเท่านั้น นี่ก็ว่ากันไป ท่านบอกว่าให้พิจารณาหาสภาพตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีอะไรทรงตัวมันแตกสลายหมด เอาย้อนเข้ามาหาโมคคัลลานะใหม่ ย้อนไปย้อนมาแบบนี้ เบื่อก็เบื่อไป ท่านบอกว่าจงให้พิจารณาวิจัยให้เห็นของ ที่ เมื่อเห็นของที่เป็นรูปให้วิจัยว่ารูปนั้นมาจากอะไร คนมาจากอะไร บ้านเรือนโรงมาจากอะไร แล้วพิจารณาหาสภาพความเป็นจริงว่ามันต้องแตกสลายหมด แล้วว่าพระอรหัตผลจะมาก่อนเวลาที่คิดไว้แน่ แถมตีใบ้ซะด้วยสิ ว่าคิดไว้ว่ากี่วันก็ไม่ทราบ จุดนั้นบอกภายใน6ก็มา60วันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปวันที่เท่าไรผมจำไม่ได้ เปิดย้อนไปฟังเอาแล้วกัน ท่านบอกว่าอรหัตผลจะมาก่อน เวลาที่คิดไว้แม้ท่านจะครึ้มครึ้มทำไมอย่างนั้น พอฟังมาก็ชักครึ้มๆแต่สลดใจพอครึ้มปั๊บสลดใจทันทีเอ๊ะนี่เราบ้าแล้วเนี่ย ท่านว่าเท่านี้เราบ้าแล้วเลย เราได้แล้วนี่ ท่านว่ายังไงไอ้เจ้าเม่งเอ๋ย ท่านด่าตัวท่าน ว่าเจ้าเม่งเอ๋ยเอ็งฟังแต่คำพูดเอ็งคิดว่าเอ็งเป็นพระอรหันต์ พระอรหัตผลแล้วหรือ เอ็งนี่มันเลวจัดเจ้าเม่ง จงรู้จักตัว ว่าเอ็งนี่มีสภาพเพียงแค่กิ้งก่าเท่านั้น จงอย่าทะเยอทะยานคิดว่าเจ้าเป็นช้าง แม่ท่านด่าตัวของท่านดี จงอย่าคิดว่าเจ้าเป็นช้างสารตัวที่เข้าสู่สงคราม เจ้ายังมีอารมณ์หวั่นไหวคือเจ้ายังแพ้อำนาจของอวิชชาอยู่ สมเด็จพระบรมครูทรงบอกเองเองจำได้ไหมเจ้าเม่ง ถ้าจำไม่ได้เองจงฟังข้า ข้าพูดให้เองฟังว่าเองยังแพ้อำนาจของอวิชชาอยู่ ถ้าเองอยากจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูห้ามหันอวิชชาให้แหลกลานไป ท่านบอกตอนนี้ท่านตัดสินใจตายให้มันตาย ถ้าจะตายอยู่กับความเป็นอรหัตมรรคหรือว่าอนาคามีก็พร้อมแล้ว แค่นี้พร้อมต่อนี้ไปสู้ให้ยันตายเอาให้หนักสู้มานานแล้วยอมตายมานานแล้ว เมื่อก่อนนี้ยอมตายขั้นฌานสมาบัติ ตอนนี้มานี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์กล่าวว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ฉะนั้นขั้นอรหัตผล เราจะสู้ยันตาย จะไม่ยอมคลายอารมณ์จิตพอคิดเท่านี้ ฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการปรากฏ เป็นองค์สมเด็จพระบรมสุคตมาไวมากทีแรกเขียนตอนก่อนเห็นฉัพพรรณรังสีประเดี๋ยวหนึ่งพระองค์ก็ปรากฏ ไม่เห็นแสงแป๊บหนึ่งพระองค์ปรากฏทันทีบอกสัมภเกสีเอ๋ย ลูก ผลข้างหน้านั้นได้แน่ตัดสินใจอย่างนั้นไม่ถูกนะลูกนะ ห้าวหาญเกินไปเร่งรัดเกินไปผลจะยับยั้งอยู่แค่นี้เจ้าจะไม่ได้อรหัตผลแล้วกัน ท่านบอกว่าแล้วกันไอ้เราจะบ้าเอาจริงๆสักหน่อยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยับยั้งต้องเชื่อ พระองค์พูดอะไรมาทั้งหมดต้องเชื่อทุกอย่าง ก็กราบถวายนมัสการขอพระราชทานอภัย เพราะว่าทานอภัยไม่ใช่พระราชทานพระราชทานพระราชา แต่ความจริงท่านก็เป็นธรรมราชาไม่เห็นผิดนี่ ก็พูดคนเดียวมันจะผิดอะไรไม่มีใครเขาขัดคอ เอาก็ว่าไป ไอ้ผมก็ว่าตามวิสัยของผมนี่ท่านผู้เฒ่าท่านเป็นพระอรหัตตมรรคท่านก็มีใจคงไม่เหมือนผม ไอ้ผมนี่น่ากลัวมันบวมๆนะเนี่ย บวมๆเป่งๆหน้าก็จะเน่าเน่า เน่าเน่าก็เน่าไป เขาบอกว่าเป็นพระการเมืองเอาการเมืองก็การเมือง เป็นพระการบ้านก็การบ้านเป็นพระการวัดก็การวัดเป็นมันทุกการเท่าดีกว่า การเมืองเราไม่ได้ไปสมัครผู้แทนเราไม่ได้สมัครรัฐมนตรีเราต้องการทำให้เมืองของเราเป็นสุข เอา ไอ้นี่จะออกนอกลู่นอกทางนะ เราทำทุกอย่างเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ทำให้คนเข้าใจกันใครจะหาว่าการเมืองการบ้านการวัดก็ช่างของชาวบ้านปากชาวบ้านไม่ใช่ปากของเรา เขาว่ายังไงปากเราไม่ได้เมื่อยไปด้วยเขาพูดเขาว่าเราเขานินทาเราปากเขาเมื่อยเองให้เขาปล่อยของเขา เขาชมก็ยกประโยชน์ให้เขาเขานินทาก็ยกประโยชน์ให้เขา เรากินข้าวแล้วก็นอน นอนทำไม อย่าเอาตัวไปนอน เอาใจนอน ใจนอนทำไม ใจนอนหลับหูหลับตาไม่มองหน้ากิเลส เอาอย่างท่านผู้เฒ่าเล่นโกโก้สบายสบาย อยากพวกท่านทั้งหลาย เป็นนายทหารดีหลายองค์ บวชปั๊บลาออก แน่คนหนุ่มคนแน่นแบบนี้นี่ คนหนุ่มคนแน่นแบบนี้นี่เขาอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้เงินเดือนกันนี่มีเงินเดือนแล้วมียศแล้วลาออกขอบวชตลอดชีวิต ก็มีหลายองค์ในกันที่ได้ปริญญา ไม่ทำงานทำการนะ บางองค์สำเร็จมาจากต่างประเทศ ได้ปริญญาไม่ทำมาบวชบอกจะบวชตลอดชีวิต เอาบางท่านมีงานดีมีเงินดีเอามาบวช จะไม่เอาทิ้งงานทิ้งเงินจะมาขอบวชตลอดชีวิตทำกิจพระศาสนา โอ้ยพวกท่านนี่มันเข้ามาเยอะแล้วนี่ตัดความโลภตัดยศถาบรรดาศักดิ์ตัดไอ้ความโลภ โอ้เข้ามาเยอะแล้วดีกว่าผม ดีกว่าผมท่านมีความรู้สึกตัวท่านดีกว่าผม ผมยังอีลงคลงเคลงคลงเคลงจะดีเมื่อไรก็ไม่รู้เอาตามใจคนแก่นะ อย่าไปสนใจกับคนแก่นี่แม่ละท่านผู้เฒ่าท่านบอกว่าโอ้โหพอคิดเท่านั้นแหละ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเลยบอกนี่เป็นอัตตกิลมถานุโยคนะอารมณ์ของเธอในยานะ ค่อยๆย่องไปนะเก็บเล็กเก็บน้อยนะตัดนิดตัดหน่อยตัดแล้วขาดไปเลย อย่าบุ่มบ่ามแม่นี่ฟังให้ดีนะ แม้ท่านเรียกตัวท่านไอ้เม่งนี่ครึ้มครึ้มหน้าโกรธนั่นรูปร่างหน้าตัวหน้าตาท่านคงจะใหญ่โตนะ ล่อไอ้เม่งเขาเลย แล้วท่านว่ายังไง ท่านบอกว่า กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงขออภัยแล้ว เพราะข้าพระพุทธเจ้าสงสัย ผลที่ได้แล้วว่าน่ากลัวจะเสื่อมเอาสิแล้ว เพราะอะไรว่าจิตคิดอย่างนั้นนะท่านนึกสงสัยทันทีเอ๊ะนี่เราเสื่อมซะแล้วเนี่ย ท่านว่าเป็นโคตรภูอรหัตมรรคจุดหน่อยเดียวอรหัตมรรคหน่อยเดียวนี่เสื่อมซะแล้วนะมั้ง จิตถึงได้คิดแบบนั้น สมเด็จพระภควัน ท่านกล่าวว่าอนาคามีที่ได้มาแล้วไม่เสื่อม อย่าลืมมาตอนนี้ยังไม่เป็นอรหัตมรรคนี่ เป็นในเพียงท่านบอกว่าอีกไม่พระโสดว่า ท่านพระโมคคัลลาบอกว่า อรหัตผลจะได้ก่อนเวลาที่คิดไว้เท่านี้ที่คิดจะทุ่มใหญ่ แต่ความจริงยังไม่ได้อรหัตมรรค เป็นโคตรภู อันนี้ท่านยังตรัสว่าอนาคามีที่ได้แล้วไม่เสื่อม ท่านหมายเหตุบอกว่าเป็นที่น่าสังเกต ว่าก่อนจะได้อะไรมักจะมีเหตุมีจิตให้ฟุ้งซ่านเสมอ ยิ่งเมื่ออยู่ในโคตรภูของพระโสดาบัน ในขณะนั้นพระในวัดนั้น หลายองค์ด้วยกันหาเรื่องหาราวกับเจ้าอาวาส แล้วมันก็มาพาดพิงถึงท่านด้วยหาว่าท่านเข้ากับเจ้าอาวาส ความสร้างความเดือดร้อนเป็นศัตรูกันอยากจะตีรันฟันแทงท้าทายอยู่ตลอดเวลาท่านก็ทำเฉย บางทีท่านเดินไปข้างหน้าท่านก็บอกว่าโอ้โห ไอ้พวกนั้นมันด่าบ้างอะไรบ้างท่านบอกท่านยิ้มยิ้มบอกคุณ ด่าตามสบายๆด่ากันสมัยเล่าผมไม่ได้ด่าคุณเลยนี่ คุณยังมาด่าผมทำไม ท่านก็บอกอดทนได้ถึงสัตตคตุปรมะ วันนั้นว่าท่านได้พระโสดาบันเบื้องต้นพอเข้าถึงโคตรภูล่อกันใหญ่ท่านก็อดทนมาถึงพระโสดาบันขั้นเล็กที่สุดสัตตคตุง นะ ท่านก็บอกว่าต่อมา เมื่อ ใกล้ พรรษานี้ เมื่อก่อนจะใกล้ก่อนจะเข้าพรรษาพรรษานั้นนะไม่ใช่พรรษาที่ผมพูดนี่ มาจะได้เอกพิชี ทางสองคราวจิตก็ฟุ้งซ่านอีก เมื่อจะเข้าโสดาละเอียดคือสกิทาคามีจิตก็ฟุ้งซ่านมีเรื่องให้ฟุ้งซ่านอีก เมื่อจะเข้าอนาคามีจิตก็ฟุ้งซ่านอีก นี่เข้าโคตรภูอนาถมรรคก็ฟุ้งซ่านที่ใหญ่เลย น่าคิดว่าก่อนที่จะได้ดีจะต้องยุ่งก่อนเป็นธรรมดาเสียแล้ว นี่จำให้ดีนะ พวกท่านฟังแล้วก็จำให้ดีถ้ามีอะไรมากระทบก็ต้องนึกถึงปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ถ้าบอกก่อนอะไรมันจะเข้ามาของดีจะเข้ามามันต้องมีอารมณ์เข้ามาตัดคำว่าฟุ้งซ่านเนี่ยไม่ใช่นึกฟุ้งเฉยๆดีไม่ดีถูกชาวบ้านเขาด่าเขาว่าเขาเสียดสีเขากลั่นแกล้ง ที่ปาฐะไม่ใช่นึกฟุ้งอย่างเดียวนะ เพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดา เรามีบ้านหลังเล็กถ้าเราจะปลูกบ้านหลังใหญ่มันก็ต้องหาทัพสัมภาระให้มากกว่าต้องหาเงินหาทอง นี่เป็นเรื่องธรรมดามันต้องยุ่ง นี่ผมขอว่าถือว่าเรื่องธรรมดาไม่ใช่ผู้เฒ่าพูดนะที่ผม เนี่ยสำหรับท่านผู้เฒ่าละท่านบอกว่าคืนนี้ตอนหัวค่ำ ทำได้เล็กน้อยก็ต้องนอนเพราะเพลียจัด ว่ากลางวันมันหนัก ฟัดทั้งวันเลย ล่อหนักที่ห้ำหั่นกันให้แหลก ดีไม่ดีกิเลสเกือบไม่แหลกคนเกือบแหลกลงเพลียนอนแผ่หลาสองสลึงแบบนี้ก็มันก็ล่อกันแหลกคนจะแหลกแล้วกิเลสจะไม่แหลก แล้วเพลียมากเมื่อนอนแล้วก็เห็นพระ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จ นะ ตอนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จก็หายเพลีย หายเพลีย อารมณ์เพลียหายไปหมดทำกิจต่อไปถึงตีหนึ่ง ไม่ต้องนอนกันเลยทีนี้นะ มาถึงตีหนึ่งทำเรื่อยไปพอถึงตีหนึ่งแล้วทำไม ทำต่อไปอีก ลืมเวลาไปตีหนึ่งอารมณ์ตกหมายความจิตถอนจากฌาน ลืมตามานาฬิกาโอ้ตีหนึ่งแล้วนะเนี่ย พอตีหนึ่งแล้วกว่าจะถึงเช้าก็ไม่เท่าไหร่นี่ รวบรวมกำลังใจใหม่เข้าปัญญาพระสมาบัติวันนั้นเป็นทั้งวันไม่ต้องเลิกกันทีเนี่ย ปฏิปทานี้ก็ท่านถ้ายังไม่ถึงก็ยังไว้หน่อยนะ ท่านบอกท่านยอมตายแล้วอีกทีนี้ให้มันตายไป ในเมื่อวันทั้งวันมันไม่ได้หยุด จิตเป็นสุข กลางคืนเพลียมากจะพักเห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตื่นที่กันแล้วสบายใจมันอิ่มเอิบ ทำไปทีถึงตีหนึ่งจิตตกลืมตาไอ้จิตตกแล้วจิตต้องการจะพัก เห็นว่าเวลาถึงตีหนึ่งเมื่อทำมาถึงนี่ได้ต้องทำสว่างได้ตัดสินใจเข้าพิญญาพระสมาบัติ ทำกิจยกกิจวับนูนไปปล่อยอยู่ที่นิพพาน ปล่อยให้ร่างกายมันหลับฟรีไปตามสบาย ถ้ามองดูขันธ์ห้าเอ๋ย ทำไมอย่างนั้น เองจงหลับตามสบาย ถ้าเองเพลียมากเองจะตายเองจะพังก็เชิญนะจ๊ะ ถ้าเธอพังมาไหลฉันจะอยู่วันนี้ฉันไม่ลงไป ถ้าตอนเช้าเธอยังไม่พังฉันจะลง ไปทำกิจเพื่อเธอคือหาอาหารมาเลี้ยงเธอ เธอกับฉันมันคนละคนเสียแล้วสินะจ๊ะ ฉันอาศัยเธอชั่วคราวเท่านั้นต่อจากนี้ไปเธอกับฉันขาดตัดญาติขาดมิตรกัน เธอยังมีลมปราณอยู่เพียงใดฉันก็จะยังทนุถนอมเธอตามกำลังเพื่อใช้เป็นประโยชน์ ถ้าเธอสิ้นลมปราณเมื่อไรฉันมาอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ที่ตรงนี้เขาเรียกกันว่านิพพานนี่ทำไมอย่างนั้นท่านคุยกับขันธ์ห้าไอ้ขันธ์ห้ามันก็ไม่คุยด้วยท่านบอกอย่างนั้น แล้วพูดไปเหมือนกับคนบ้าขันธ์ห้ามันก็เฉยหลับฟรีฟรีฟรี มาอีกทีท่านมองดูเวลาว่าเอ๊ะนี่เวลาฟ้าสางมันเช้ามืดแล้วลงเถอะ ลงมา พอเช้ามืดลงมาท่าน ทำไปเมื่อลงมาแล้วก็ร่างกายมันก็ตื่นขึ้นใจมันลงตื่นขึ้นฟื้น เห็นพื้นชั้นบน เป็นดาดฟ้าสูงตอนนั้นนะท่านไปจุดหนึ่งในแดนนิพพานนะจะลืมนะฟังไปจะเฝือ เห็นพื้นชั้นบนเป็นดาดฟ้า สูง เราขึ้นไปไม่ถึงที่ท่านขึ้นไปถึงไปจุดของท่านคือท่านมีวิมานเป็นที่อยู่ของท่านนะ วิมานนี่ไปได้ นี่ที่ผมอธิบายอย่างนี้หาว่าไอ้เจ้านี่ยุ่งแล้วสินะไม่ยุ่งท่านเขียนท่านไปเองว่าวิมานของท่านมีท่านไปที่วิมานของท่าน เข้าไปได้แต่สีมันแจ่มใสไม่เต็มที่แต่เข้าไปได้ ท่านบอกว่าเห็นดาดฟ้าสูงเราขึ้นไม่ถึง เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืน มองมาข้างล่าง เห็นพระพักตร์ของท่านบอกไม่เป็นไรฉันจะช่วย นะ ฉันจะช่วยเองคนอื่นไม่มีสิทธิ์จะช่วยความจริงเวลานั้นท่านบอกว่าเห็นท่านโมคคัลลา พระสารีบุตรมหากัจจายนะพระอนุรุทธ แล้วก็ท่าน อะไรท่านอาจารย์ใหญ่ บอกว่าฉันจะช่วยแต่สมเด็จท่าน ยืนประทับยืนข้างบน มองมาบอกไม่ได้องค์นี้มาจากพุทธวิสัย ต้องฉันช่วยเองคนอื่นช่วยไม่ได้ แล้วท่านก็ แบมือออกมาแล้วกวนมือยานิดหนึ่งส่งให้ฉัน ถ้าบอกเรารับเข้ามาฉันแต่ว่าบ้วนไปชั้นก้อนหนึ่งถ้าคืนเข้าไปบ้าง เสร็จแล้วก็รู้สึกตัวว่าขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้ แต่ว่าอยู่ด้านนอกมีห้องฝาโปร่งอะไรท่านทั้งหลาย ไปไหนไม่ไหวแล้วหมดเวลาเสียแล้วนี่นะวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ ขอบรรดาท่านหลายตั้งใจกระทำตามกิจของท่านตามอัธยาศัยที่เห็นว่าสมควรสวัสดี